เอาละครับสวัสดีครับทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับ
Garry's Mod ครับ
Garry's Mod นะครับดอทโอ้
ว้าว
มาส่องสัตว์กันครับวันนี้ ดูนี่ฮะ นั่นคืออะไรฮะ
อืม มัน ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
มันดูคอยาวๆเนี่ย
เอาละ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 เราดูข้อมูลมาแล้วน่าจะเป็นอ่า
Puertasaurus.
นะครับ เดี๋ยวเราจะไปส่องดูฮะมีรถจี๊ปไหมฮะมีรถจี๊ปไหมฮะคุณมีรถจี๊ปไหมฮะ
อีฟเหรอครับ มีแต่แบบแฮะ
เออนี่แหละ เราจะไปส่องสัตว์กันครับ
มันอยู่มา หลายร้อยปีมากอะ ไม่มีใครมาเดินแถวนี้เลย
โอ้นี่เราเจออะไรครับเนี่ย
โอ้ มันตัวอะไรวะเนี่ย
เราเจออะไรกันครับเนี่ย
มันจะทำร้ายเราไหม
ร่างกายกำยำตัวนี้น่าจะเป็นอ่า
Styracosaurus.
นะครับ ดูที่ดูท่าทางเขาเป็นมิตรนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง เอาแล้วครับเอาแล้วครับมันเริ่มมันเขาเริ่มเข้ามาทำร้ายแล้วครับคือรถจี๊ปหนีเลย
ไปนะ โอ้ โอ้ รอด้วย รอด้วย
เอา เรื่อยๆไปไปเรื่อยๆ นี่น่าจะเป็นอ่าน่าน่าจะเป็นพันเอ่อ
โอ้
Ankylosaurus.
นะครับ เราลองทำร้ายเขาดูไหม
ก็ลองดูดิครับ ลองดูดิครับ โอ้โฮ
โอ้โหโอ้โห
มาเป็นฝูงเลย
โอ้โหโอ้ยโอ้
โอ้โฮ
โห โอ้โหตำนานแม่ไม้มวยไทยครับ ตำนานแม่ไม้มวยไทย
โอ้
เอาหางฟาดอย่างเดียวขึ้นรถหนีกันเลยครับขึ้นรถหนีกันเถอะ
เดินหนี เร็ว ๆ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 
โอ้โห
โอ้ ๆ
นั่นอะไรครับ นั่นน่าจะเป็นแรปเตอร์นะครับ อ่ามันคือพันธุ์
Gallimimus.
ครับผม
ดูหน้าตา ดูมันแล้ว เอ่อ มันทำอะไรของมันเนี่ย
เขาทำอะไรฮะเขาทำอะไรของเขาฮะ
จกดินกินเหรอวะ ไม่เคยเห็นไดโนเสาร์จกดินกิน
เราจะลองเอาปืนไป สะกิดเขาดูครับ
โอ้ ไม่ทำร้ายเราด้วย โอ้
อ้าว
คุณไปฆ่าสัตว์อะ เออ โอ
นี่เราเจอ้อะไรครับ เราเจอพัน
Stygimoloch.
ครับผม
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ย
โอ้ ไม่เหลือ
โอ้
ไม่เหลือ ไม่เหลือ
นี่เราจะล่าทุกพันโอ้โหเอา
อุ๊ย อ้าวก็เราหิวอะ
นี่เราจะล่าทุกพันเลยใช่ไหมเนี่ย
เราไปที่ไหนต่อครับเนี่ย แถวนี้มันเป็นป่าใหญ่ครับ อือ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ย
โอ้ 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 รถเป็นไรแล้ว โอ้ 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 โรคประจำตัวของรถครับ ไม่ต้องตกใจครับ เอ่อ รถคันนี้มันเป็นรถมือสอง
โอ้
ลุงไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวมันก็หาย
เอาเอาเอา
อา แค่โรคประจำตัว โอ้ มัน มันดูท่าจะขับไม่ได้แล้วล่ะ <chuckles> มันไปไหนของมันวะ มันไปไหนของมันเนี่ย เออ ๆ
ปล่อยเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะเสกรถคันใหม่มานะ
มือสองครับ มันอาจจะมีปัญหาบ้าง
นี่นะ นี่
อ้อ
นะ
น่ะ โอเค โอ้โฮ แต่อืดมาก ๆ เลยนะ เนี่ย ไปไหนต่อครับเนี่ย โอ้ โอ้โอ้
เออ
โอ้ โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้
โอ้โอ้โอ้ เออ เออ รถ รถมันเก่าอะครับ เออ โทษที
เอาหลุดไปแล้ว
<unintelligible> ตายเลย
Summon, I'm a doom, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made of rubber so that anything you say is ricocheting off of me and
อภินิหาร มันจะระเบิดไหมเนี่ย
Go green.
โอ้ สุดยอดไปเลยลุง เดี๋ยว ทำไมลุงเลือด สองร้อยห้าสิบ โอ้ โอ้ เย็นดีจังเลย ไหนลุงลอง เล่นสักเพลงให้ผมได้ยิน ให้ผมฟังหน่อย นั่นคืออะไรลุง
มีไดโนเสาร์มันก็ต้องมีอุกกาบาตใช่ไหม ถ้ามีอุกกาบาต
อือฮึใช่
อะไรวะนะ
เออ
ว้าว ว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว
ว้าว ว้าว หนีก่อนแล้ว ว้าว